ได้มาแล้วครับ ไม้ไผ่ด้ามขวาน ออกเป็นแดงๆเลยครับผม แต่บ่แดงปานใดครับผม ก็ถือว่าแดงอยู่ ตรงดิ่งเลยครับ ไม้ไผ่ด้ามขวานนี่ เส้นตรงดิ่งเลยครับ สวย สวยงามครับ เป็นตอกเนื้อผิว ตอกเนื้อติวข้างครับผม ตอกติวบ่สามารถเฮ็ดได้ครับ มันบ่พอ เพราะว่ามันต้องใช้ห้าปล้องครับ ไปได้ตอกติวคู่หนึ่ง ปล้องมันน้อย ลำมันน้อยครับผม ครับ สวยดิ้มเลย เบิ่งคอครับผม ยาวอยู่ 38 เซนครับ ผมไปเรียกได้ 10 กอ ได้อยู่ลำเดียวครับผมเนี่ย หาได้อยู่ลำเดียว แก่กว่าหมู่ ได้มาหนึ่งลำ ก็สิได้อยู่ประมาณห้าหกคู่นี่แหละครับผม หาเรียกบ่ได้อีกแล้วครับผม ถือว่าสวยอยู่ครับผม รอชมผลงานครับผม เป็นตอกเนี่ย ติวข้าง เป็นตอกอ่อนบักอย่างดีเลยครับนี่ คันสิในไม้งามปานนี้ ผมเฮ็ดเสียงนี่บ่ต้องห่วงเลยครับนี่ เสียงอ่อนนี่สุดยอดเลยครับ รอชมผลงานครับ เดี๋ยวตากแห้งจักแดดสองแดดนะครับ เดี๋ยวสิเข้า แล้วไปลองเทสดู ว่ามันจะอ่อนดีปานใดครับผม ตอกอ่อนหนู ติดตามผลงานครับผม โอ้ จัดแล้ว จัดแล้วครับ จัดแล้ว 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 นี่ เรียบร้อย ไม้ออกกำลังออกมาครับผม แต้มแรก กับตอกเนื้อผิวข้าง ตอกเนื้อติวข้างครับผม โอ้ เสียงใสดีขนาดครับผม นี่ไม้ไผ่ด้ามขวานครับ เสียงมันตอกติววะ เนี่ย เสียงมันตอกติวครับ ไม้ไผ่มันเป็นไม้เนื้อแน่นดีครับ ตอกไอ้ไผ่ด้ามขวานนี่ครับผม นี่เป็นตอกเนี่ยครับผม สุดยอดครับ อ่อนหนูดีขนาด แนะนำเลยครับ ว่าตอกเนี่ย ตอกเนื้อติวข้าง ไผ่ด้ามขวาน ดังดีครับ อ่อนหนู หนูบ่เริ่มเลย ตายไป เรียบร้อยครับ เฮ้ย เบิ่งเอง คานมาหาปลายตอกเลยครับ เรียบร้อยเลย แก้ว เป็นไดแนวนี้ จวด มือ เกือบโลแล้วหนูตัวนี้ เออ ใหญ่คัก ปาด ตัวหนูแม่ ดิกคือดื้อแท้ หำโป่ง โอ้ย หนูผู้ใหญ่ หำเบ้อเริ่มเลย เอ้ย หนูเถิก ต้องซี้นี่แม่ตอกนี่ เออ เจอไผ่ด้ามขวานเข้าไป เบ้อ เสียงสุดยอดเลย เฮ้ย ผู้อยากได้สั่งมาโลดครับนี่ ไผ่ด้ามขวานผม ก็สิเฮ็ดได้ประมาณหกเจ็ดคู่เลยครับ อยู่หั่น ไม้เหลืออยู่หั่น หามาได้ เสียงมันตอกติวอะ ดังม่วนคัก ถ้าหมอกบ่กวนนี่ โอ้ย สั่นเสียงม่วนคัก พี่น้องเอ้ย เอ้า จวดแต้มต่อไป ตอนนี้แล้วครับ เจออีกแล้ว เออ หมานเดี๋ยววะ ตอกเนี่ยผิวข้างเลย สุดยอดเลย จืดจืดจืดเลย โอ้ ข้านดงดงดงมาแต่หุ่นเลย นี่เลย เอา จัดอีกแล้ว จวดเลย โอ้ย ตัวบักใหญ่ๆ เลย โอ้โห มีตั้งแต่หนู โอ้ นี่หนูแม่ครับ หนูแม่ แม่ ไซส์เดียวกันเลยวะ แต่หนูดึกดำบรรพ์เลยวะ เออ เออ โอ้โห จะรุ่นใหญ่ๆ ครับ จัดไปอีกแล้วกับตอกด้ามขวาน ผิวติวข้าง โอ้โห สุดยอด เออ นี่เด้อครับ ตอกอ่อนหนูดี หนูจะเคี้ยวแค่ เล่นหมู่นี้เด้อครับ บัดนี้ตอกเนี่ยผิวข้าง ไผ่ด้ามขวาน สุดยอด เสียงแน่น เสียงใส ปานตอกติววะ เป็นแต้มเบิ่มเลย เออ จัดไปครับ แต้มสองแล้ว รุ่นแต้มสาม เอาอีกแล้ว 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 มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว แต้มสาม แต้มสาม แหม เข้ามากับหัวโปรตีนเลยนี่ เออ หมานแต่ว่าตอกติวข้างของไม้ด้ามขวานนี่ เสียงสุดยอดเลย แม่ หนูใหญ่ทั้งสามเลย เรียกแต่บักเถิกใหญ่เลย เออ โอ้ย โอ้โห แต่รุ่นเนื้อตัวหนูนี่ นี่ใส่เดียวกันเลย บัก 7 ขีด 8 ขีด รุ่นเดียวกันเลย โอ้โห สุดยอด สุดยอด โอ้ หมาน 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 ตอกไอ้ติวข้างไผ่ด้ามขวานนี่สุดยอดเลยครับ เสียงใสแจ๋วเลย เอา ลุ้นแต้มต่อไปเนี่ย สามแต้มแล้ว แจ๋ว จัดอีกแล้ว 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 เนี่ย ตอกติวข้างเนี่ย ไผ่ด้ามขวานเนี่ย หมาน สุดยอด เรียบร้อย แต้มที่สี่ โอ้โห ออกมาครับ ออกมา โอ้โห มีแต่รุ่นเดียวกันเลยครับผม นี่หนูใส่เดียวกันหมดเลย สี่ตัวมีแต่รุ่นนี้เลยครับนี่ มีแต่บักเถิกๆ เลย สุดยอด แจ๋วเลย สูตรใหม่ล่าสุด ไผ่ด้ามขวาน เสียงใสปานตอกติวอะ ขนาดตอกติวข้าง โอ้โห มาตรฐานเลยว่ะ เออ สุดยอด จัดไป แต้มที่สี่แล้ว ส่วนแต้มที่ห้า ใส่เดียวกันหมดเลยวะ หนู ใส่ 7 8 นี่อะ เป็นได จังเป็นจังบ่บาด เป็นได เจอตอกสายอ่อน รุ่นเดียวกันเบิดเลย ใส่ 7 ขีด รุ่นเดียวเบิดเลยวะ หางส่ำกันเลยวะเนี่ย เออ จังบ่ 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 แจ๋ว เออ หมานคักวะ ตอกติวข้าง ไผ่ด้ามขวาน โธ่ สุดยอด เนี่ย ขนาดถืกหมอกเสียงใสแจ๋ว เสียงปานตอกติวโลด เฮ้ย หมานบ่บาด 2 โลกว่าแล้วนี่ น้องเอ้ย สะใจ มันสิ 3 โลบ่นี่ สี่โตนี่ เอ้ย คักอีหลีว่ะ ตอกคู่นี่ หมาน สุดยอด